แม่น้องจ๋าสวัสดีค่ะได้พักผ่อนบ้างไหมเมื่อคืนน่ะพักผ่อนยาวเด้อแม่พวงจะขึ้นแป๊บๆอะค่ะ โอเคขอบคุณค่ะอีกห้านาทีลงแล้ว นั่นแหละ เอาเอาดวงตาเอาสำนั่นเฉยๆค่ะขอบคุณค่ะไม่ให้มันขาดเนาะ มันดูเหมือนจะห่างหายไปอะ เอ้สิบนาทีแล้วเอาสิบห้านาทีลงแล้วนะคะ พอแล้วใครใครมีงานทำก็ไปทำซะ <laughs> ไปย้อนหลังให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงลำดับเด้อ เรียงลำดับแป๊บๆนะคะ <laughs> ของน้องวีทันทันอยู่เดี๋ยวน้องวีเดี๋ยวพี่พวงย้อนให้อีกรอบหนึ่งเด้อ เมื่อกี้ตอนตอนที่จะเข้าไปก็ไปย้อนดูแล้วแหละอืมนั่นแหละไปเห็นในเต้นหน้าห้านไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> อะไรได้จะเปื่อยค่ะเวลาเย็บอ๋อน่าจะใช่เออใช่ใช่ ใช่ตีนผีมันจะฝืดๆเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดโอ้คงใช่เลย <laughs> นี่รู้จริงรู้ลึกพี่พวงก็ทำอะไรเล่นๆน่ะนะ อุ้ยอยากได้อะไรซื้อหมดจ้า ซื้อมาไว้ไงจนพังแล้วอ่ะมันเอามอเตอร์ใส่อีกอ่ะน้องวีมันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ ของของซิงเกอร์สมัยนู้นอะดึกดำบรรพ์อ่ะนะ แต่ตอนเนี้ยดูว่าทำอะไรไม่ได้แล้วมั้ง ว่าจะให้เขามาซ่อมใส่ถุงไว้ค่ะได้อ๋อเหรอ ไม่พี่พวงเอาใส่กระปุกไว้อะใส่กระปุกเอาไว้ซ่อมนั่นซ่อมเนี่ยโอ้เยอะ เอาไปบริจาคเทศบาลว่ามีมีอะไรก็ขนไปขนไปเนาะ <laughs> เอาไว้ติดบ้านดีครัวไทยในต่างแดนสวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะ ผ่านแล้วใช่ไหมดีใจด้วยเด้อ ขอบใจมากจ้าแม่ขึ้นไอ้นี่เฉยๆ ขึ้นขึ้นเปิดอ่าเปิดการมองเห็นเฉยๆนะเพราะว่าห่างหายมานานเนาะก็จะแอบขึ้นเป็นครั้งคราวอ่ะนะไม่ได้ขึ้นตลอดเด้อ เอาเลิกสะดวกอะไรนะอ๋อสวัสดีจ้าจ้าแม่นมจ้าสวัสดีเช่นกันจ้า ดีใจด้วยเด้อผ่านแล้วผ่านแล้ว ทักทายเด้อ อีกสามนาทีลงค่ะไม่รบกวนใครทั้งสิ้นละค่ะแม่น้องไปยังแม่น้องอะได้ดับได้นอนบ้างหรือยังนะ <laughs> แม่นมขึ้นทีไรกระโดดมาน้องวีเมื่อคืนที่ไลฟ์ล่มจ้า ยังไม่ได้ดูเลยว่าใครเข้ามาน่ะข้าวตักมายังไม่ได้ได้กินเลยโอ้ยเนาะ พี่พวงกันละชีวิตรันทดจริงๆน้องวีเอ้ย ว่าเอาได้มาทำอะไรแม่กระโดดขึ้นด้วย <laughs> สวัสดีทุกท่านก็มีสองสามคนแค่นี้แหละลูกเอ้ยขอบใจหลายเด้อ เก็บเหรียญได้ถึงไหนแล้วเนาะบัวไทยจ๋า เหมือนกับวีโอนะรุ่นเดียวกับวีโอนะผ่านกันไปแล้วเรียบร้อยขยัน ขยันขึ้นน่ะแหละดีแล้ว ขอบใจมากจ้าอีกสองนาทีจะลงแล้วนะไม่รบกวนใครค่ะลูกลูกเอ้ยน้องๆเอ้ย เปิดการมองเห็นเฉยๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดูแลตัวเองด้วยเด้อหน้าร้อนเด้อ อ่าครัวไทยอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรเนาะแต่น้องวีเนี่ยนะขอบใจมากหนูจอดไว้อาบน้ำก่อนค่ะได้ค่ะได้ค่ะลูกเดี๋ยวแม่จ้าแม่นมจ้านี่แหละแม่นมก็เป็นลมนี่แหละเออปีที่แล้วอ่ะนะ วันที่สิบแปดเมษาเนี่ยถึงว่าเก็บตัวจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น คือเวลาจะวูบก็วูบเลยนะแล้วก็วันที่สิบเก้าสิงหาอีกปีที่แล้วสองรอบเลยขอบใจจ้าขอบใจจ้าจอดไว้ค่ะเดี๋ยวแม่ลงละอีกหนึ่งนาที นะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนอะน้องวีพี่พงจะลงแล้วนะบางทีมา ไม่ถึงแค่คิดถึง <laughs> จ้าจ้าได้ค่ะได้ค่ะเหมือนกันเหมือนกันเวลาเราไปเจอไหนก็หวัดดีกันเนาะเหมือนกันเนี่ยแม่นมจะยิ่งขึ้นอีกบ้านหนึ่งเนาะ อ่าล้างบางแล้วก็นั่นอะตัวเอสหายแล้วก็ล้างบางใหม่หมดเลยเก็บชั่วโมงใหม่ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ยังไม่พอสองเลยนะริบรีริบรีอะไรประมาณนั้นเนาะก็ยังไม่ถึงเดือนนะวันที่เก้านู้นนะอีกเท่าไหร่อ่ะอีกห้าวันจะถึงเดือนน่ะเนาะ โอเคจ้า นะคะทุกท่านทุกคนขอลงไลฟ์ขออนุญาตลงไลฟ์นะแค่นี้ก่อนนะคะน้องวีแม่น้องเล่สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะแว้นไปหลังบ้านให้กันและกันเด้อสุขสวัสดีค่ะทุกคน ขอบใจหลายเด้อ มาแป๊บๆนี่นะน้องวีจ๋าไม่เป็นไรนะคะขอบคุณและขอบใจมากๆบ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองด้วยเด้อตอนเช้าเป็นอะไร เป็นอะไรพี่พวกว่าระวังยุบหัวมันเลยมาแล้วอ่ะแปดโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะเออ